ภูมิแพ้ เห็นบอกเป็นมานานสามสิบกว่าปี
กลับได้ฮะ
เป็น
ตั้งสมัยเด็กๆฮะ
เด็กๆเลยจำความได้เลย
จำความได้เลยก็คือมันช่วงเราเด็กตอนตอนนั้นอายุสักสิบสิบห้านะ
ครับ
สิบสี่สิบห้าแล้วก็ ป่วยสมัยเด็กๆก็ไปเกี่ยวข้าว
อืม
อ่าไปเกี่ยวข้าวอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
ครับ
เกี่ยวข้าวกลับมา แล้วมันก็เกิดอาการเป็นไข้ แล้วเป็นไข้สมัยก่อนเนี่ยแม่เขาจะไปซื้อพวกยาชุดยาอะไรมาให้กิน
อืมอืม
ก็ทานทานอยู่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนไม่หาย
ครับ
ก็พอพอพอเออพอทานยาพวกชุดพวกเนี้ยเข้าไปเราไม่รู้อะพอดีที่นี่ไม่หายก็ไปเอาที่อื่นมา
อ่าเปลี่ยนไปเรื่อย
ก็ทานอ่าเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็ทานไป เป็นเดือนพอพอหายมาตอนนี้ว่า ไอ้ทางประสาททางหัวเนี่ยมันจะชาไปหมด
อืม
มันจะชาไปหมดเลยหมายว่าอาการไข้ไข้หวัดเนี่ยหายไข้ที่เป็นไข้
ไข้หาย
อะฮะ
แต่จะมึน
มันจะมึนมันจะมึนปวดหัวปวดมึนอะไรแบบ ขยับหัวขยับอะไรเนี่ยไม่ได้
ๆเออ
มันจะปวดหลังปวดอะไรไปหมด
คือแต่เป็นอย่างนี้ก็ต้องกินอย่างนี้ไปตลอด
แล้ว อ่าแล้วก็เป็นอย่างนั้นมาสัก เอ่อพอหลังจากที่ กินยาแล้วมีอาการแบบนี้มาเนี่ย แล้วพอหลังจากนั้นไม่นานมันก็ทุกอาทิตย์ก็จะเป็นไข้เป็นไข้อยู่เรื่อย
อ๋อคือเป็นไข้ง่าย
ครับ
อ่าฮะเป็นเป็นตั้งแต่เล็ก
ตั้งอายุสิบห้าได้
แพ้อะไรทราบไหมฮะ
ไม่ไม่ทราบ ไม่ทราบเลย
ไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้อะไรเป็นตัวกระตุ้น
ไม่รู้ อ่าไม่รู้สาเหตุเลย
แต่เวลาเป็นก็คือจะรู้สึก
อาจจะเป็นไข้อยู่เรื่อยจะเป็นไข้เรื่อยแล้วก็อ่านหนังสือก็อ่านไม่ได้ตอนหลังก็อ่านไม่ได้
เป็นไข้
มันจะปวดหัวปวดอะไรไปหมด
มีอาการอย่างอื่นด้วยไหมครับน้ำมูกไหลไหม
ช่วงนั้นไม่มีน้ำมูก
ปวดหัว
อ่าจะปวดหัว เวลานั้นก็ใช้ยาหม่องทาจนไหม้
โอ้โห
ตั้งแต่อ่าสมัยก่อนไปบวชเณรเรียนหนังสือ ก็ก็เรียนไม่ได้
คือถือว่าเป็นภูมิแพ้เคยไปหาหมอไหมฮะ
อ่าผมก็ไปหานะพอพอเริ่มเริ่มเริ่ม
พอเริ่มโตขึ้นอ่ะ
อ่าผมก็ไปหาไปโรงพยาบาล เขาก็บอกว่าเป็นโพรงจมูกบวม ก็ฉีดยาเข้าไปในที่ที่จมูก ก็ไม่หาย แล้วถึงว่าก็ให้ยามาทานดีนะคุณหมอผมยอมรับว่ายายาจะดีมาก
อืม
เพราะแล้วผมเป็นเป็นมากๆไงช่วงนั้นมีมีอยู่ช่วงหนึ่งจะเป็นมาก เวลานอนกลางคืนก็จะหายใจไม่ออก
อืม
หายใจทีแรกมันจะหายใจไม่ออกทั้งสองข้างเลย
คัดจมูกเลย
คัดจมูกเลยครับ
อืม
ต้องลุกขึ้นมาวิ่ง
โอ้คือคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ลุกขึ้น ตีสามตีสี่
ของคุณสัชฌุกรไม่รู้ว่าแพ้อะไร
ไม่รู้ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่รู้อะไรเป็นตัวกระตุ้น อย่างนี้เทสได้ไหมฮะอาจารย์
ไม่ไม่ไม่ทราบ
ทดสอบได้ไหมครับ
คือจริงๆถ้าไปโรงพยาบาลน่ะนะคะ
ครับ
ถ้ามีอาการไข้อะไรอยู่อย่างเงี้ยไม่หายสักทีเนี่ยหมอเขาก็จะเจาะเลือดไปตรวจว่ามีเชื้ออะไรอยู่ในร่างกายไหม
อืมอืม
คือเชื้อนั้นมันอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดอาการรุนแรงเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะร่างกายแข็งแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็แต่มันจะส่อให้เกิดอาการอยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่งเวลาไปโรงพยาบาลหมอเจาะเลือดไหมคะ
เออไอเขาก็เคยเจาะนะ แต่มันมันเรื่องเจาะเลือดเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งตอนตอนนั้นผมอายุประมาณสักยี่สิบกว่าๆหน่อยๆนะ ผมไปให้บริจาคเลือดที่สภากาชาด
ครับ
พอไปบริจาคเลือดเสร็จแล้วประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์แล้วก็จะมีใบมาบอกว่าเลือดของคุณเนี่ย ใช้ไม่ได้
อ่ามีติดเชื้อ
อ่าไม่รู้สาเหตุเป็นอะไร
อ่าไม่ไม่อ่าไม่บอกด้วยอ่าฮะ
ไม่บอกสาเหตุ
อ่าฮะ
คือเขาก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นอะไร
ครับ
เขาบอกว่าคุณต้องมาตรวจทุกๆสามเดือน ผมก็ไปตรวจอยู่นั่นน่ะสามเดือนก็ไปครั้งสามเดือนก็ไปครั้งจนจนจนเบื่อ
อืม อ่า
ก็เลยไม่ไปเลย
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร
ไม่ไม่บอกครับไม่รู้สาเหตุ เขาจะบอกว่าไม่รู้สาเหตุเป็นเพราะอะไร
ครับอาจารย์ครับ
คือบางทีมันอาจจะตรวจไม่พบในเลือดก็ได้นะคะ
อืม
มันอาจจะไปอยู่บริเวณเนื้อเยื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการไข้อะไรขึ้นมาได้
ครับ อืมฮึแต่ก็อย่างเงี้ยเป็นมาโดยตลอด
เป็นตลอดนะ
เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหาย
มันไม่ไม่มีหายเป็นตลอดเป็นตลอด
ไม่มีหาย ร้อนก็เป็นเย็นก็เป็นฝุ่นก็
ครับไม่ไม่รู้ว่าอยู่ทำงานห้างด้วยตอนก่อนผมก็ทำอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ครับ
เป็นพนักงานขาย
ก็เลยแต่ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ก็พอขายของไปก็สั่งน้ำมูกไปปึ๊ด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 ไปตลอด
โอ้อ่ะสุด
บางที
สุดท้ายอาการก็คือรุนแรงขนาดที่แบบว่าหมอก็บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร
คุณหมอก็
จ่ายยาให้
ก็ก็นัดจะเจาะจะเจาะเลือดแล้วก็จะจะดูว่าแพ้อะไร
อืม
ทีนี้บังเอิญช่วงนั้นปีปีที่น้ำท่วมเมื่อปีก่อนปีก่อนครับ
อ่าห้าสี่
ผมก็เลย <laughs> ผมก็เลยเกเลยไม่ได้ไป
อ๋อสุดท้ายก็เลยไม่ทราบเลย
<laughs> เพราะว่าอ่าผมก็ไม่รู้เลยเขานัดผมครั้งสุดท้ายนะ เพราะเดี๋ยวจะไปแต่จริงๆไปรักษามาเป็นปีแล้ว
อืมอืมยังไงใครมาบอกว่าบิมช่วยได้ฮะ
ก็บังเอิญวันนั้นผมก็ไปดูไอ้นี่แหละดู ที เอ็น เอ็น สอง อ่ะ
อ่าดูรายการนี้
อ่าดูคุณคุณต้นตะการกับ
ครับ
ด็อกเตอร์
อาจารย์เสรี
ท่านอาจารย์เสรีวงศ์มนทา จริงๆแล้วตอนนั้นก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ
ครับ
เพราะว่า <laughs> ผมว่าแต่ก่อนใครว่าว่าอะไรดีดีผมซื้อหมด
อืม กินอันนั้นดีอันนี้ดีช่วยอันนั้น
อ่าดีอันนู้นดีอันนี้ดีครับ เอ่อสั่งที่เอานี่คุณต้องซื้อเท่านี้นะ
อ่า
อ่าสามกล่องแล้วได้ราคาสมาชิกเท่านี้นี่ผมซื้อมาหมด ซื้อมาทานหมดไปจะเป็นแสนนะ
ก็ไม่หาย
มันหายช่วงแรกๆนะหลายอย่างนี่พอพอพอมากินปุ๊บ ว่าอ่าพอมากินได้สักอาทิตย์หนึ่ง เออใช่แล้วรู้สึกเอ้ย
เออดีขึ้นอ่าอ่า
ถูกแล้วเว้ยดีขึ้นแล้ว เออหายแน่เราก็ดูเออจมูกจมูกโล่งอะ
อืม
ก็ทานไปเลยทานเป็นเดือนเป็นสองเดือน เราก็อยากจะหายเราก็ทานเราไปเรื่อย เราก็หมดตังค์ไปเยอะ เสร็จแล้ว มันเป็นหนักขึ้นอีก
อืม
เป็นหนัก ตอนนี้หายใจไม่ออกเลย
โอ้โห
ไอ้แรกๆอ่ะเราก็ว่าใช่แล้วนะ
เออ อ่าฮะ
<laughs> แต่พอหลังหายใจไม่ออกเลย
รุนแรงกลับทางหาก
ครับ
อ่า แล้วพอมาเจอบิมอ่ะ
นอน บิมเมื่อวันนั้นพอดีผมดูในทีวีคุณต้นตะการกับ
อ่าผมอ่าอาจารย์เสรี
อาจารย์เสรี ก็ผมก็นั่งดูทีแรกผมตื่นมาจะไปจะไปขายของที่ห้างนะ
ครับ
เพราะร้านผมอยู่ที่บิ๊กซีชลบุรี ผมก็เห็นดูเคสเดียวผมอะก็ดูคุณที่คุณยุพินนะคุณคุณอ้อเนี่ยยืนอยู่นั่น
อืมอืมอืม
<laughs> คุณยุพิน เขาบอกว่าเป็นมาหกปีแล้ว เราก็ฟังดูแล้วก็มีมีมีเบอร์เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่าง
ครับ
เออมันก็เป็นคล้ายๆกับเรา เช้าเออพอกลางคืนนอนหลับ นอนนอนหายใจไม่ออกก็ต้องตื่นมาเออเหมือนมันเหมือนอาการเราเลยเนี่ยแต่เราเป็นมาสามสิบปีคุณยุพินก็บอกหกปี ผมก็เลยโทรไป
วันรุ่งขึ้นโทรเลย
โทรวันนั้นแหละโทรวันนั้นเลยแต่ว่าตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันนะ
อ่าอ่า อ่าฮะ
ไปถึงที่ห้างเอ๊ะจะโทรดีไม่โทรดี เราก็กินมาเยอะแล้วก็บอกกับตัวเองยังบอกแฟนบอกจะไม่ซื้อกินแล้วเลิก เพราะซื้อก็เยอะ
อืมอืมจะไม่ยอมโดนหลอกแล้วเหรอ
ดูอ่าดูในทีวีดูในผมก็ดูในทีวีนอนดูอันนู้นก็ดีอันนี้ก็ดี
ครับ
ดีดีหมดผมก็เลยอ่าผมก็สั่งมา
อ่าดีหมดอ่ะ
แต่นี้เราก็จะไม่เคยเชื่อแล้วก็เลยเราคิดอีกทีเราก็เป็นหนักเลยช่วงนี้
<laughs>
เออ เอาสักหน่อย
เออสามสิบปีแล้วโดนหลอกมันก็เยอะแล้วเอาวะ
<laughs> อ่าเอาสักหน่อย
อีกสักลายหนึ่ง
ก็เลย โทรไปที่คุณยุพินก็บอกเนี่ยหายค่ะหนูเอ่อหายค่ะพี่ แล้วก็บอกงั้น ผมเอามาลองสักกระปุกก่อนแล้วกัน ก็พอได้สักอาทิตย์หนึ่งพอดีผมอยู่ชลบุรีก็ส่งมาเป็นช่วงติดเทศกาลด้วยแล้วด้วยเราก็อยากจะรอกินนะ
อืม
ก็รออยู่ต้องอยู่เกือบอาทิตย์อ่ะพอกินไปแล้วสักประมาณสัก สามวันสามวัน
สีอะไรสี
สามวันสีไอ้บีมเขียวอ่ะ
สีเขียวอ่าฮะ
อ่าสีสีเขียว เขาก็กินเช้า ก่อนอาหาร สองเม็ด
ครับ
กลางวันสองเม็ดก่อนอาหารแล้วก็ตอนเย็นสองเม็ด
อ่า
ก่อนอาหารแล้วก็ทาน ประมาณสามวันผม มันจะขับออกมาหมดเลยน้ำมูกน้ำมูกเอ๊ะ มันทำไมเป็นอย่างนี้เสียงเสริงไม่มีเลย
นึกด่าในใจเลยสิ
ก็ก็นึกอยู่เหมือนกันเอ๊ะมันทำไมเป็นอย่างนี้มันเสียงเสริงไม่มีผมผมก็เลยกินอัดไปอีกสามสี่เม็ดเลยทีนี้
เอาเหรอ
ครับ
ไม่ไม่
ทีแรกกินสองเม็ดทีแรกบอกให้กินวัน
ไม่ตกใจเหรอทำไมมันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเลยอะ
วันวันสองวันแรกนี่เม็ดเดียววัน อ่า
ยี่ห้ออื่นมาแรกๆดีอันนี้ทำไมมันมาห่วยเลยอะ
อ่าไม่ มันก็แต่แต่ในความรู้สึกก็คือมันโล่งขึ้นนะเหมือนเหมือนมันขับน้ำมูกแต่ว่ามันโล่งมันหายใจได้แต่เพียงว่าเสียงเสริงไม่มีเลยแห้งไปหมด
อ๋อ เออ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  ก็ดูเหมือนไม่ดีดิ
ก็ก็ก็ไม่คิดว่ามันไม่ดีหรือเปล่าก็ผมก็ไม่ทราบผมก็เลยทานไปเลยอัดไปสี่เม็ดเลยคันนี้
คือถ้ากินเพิ่มเนี่ยแสดงว่ามันดีละ
มันก็เลยอัดไปเลยกะให้หาย จากสองเม็ดก็ สามเม็ด
สองเป็นสาม
อ่าเป็นสามสามเป็นสี่เลยคันนี้
สามเป็นสี่เลยเอาให้มันรู้ไป
<laughs> ให้รู้เลย
แล้วมันเห็นผลเมื่อวันที่เท่าไหร่
ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่สอง
อาทิตย์ที่สองนะเอาอย่างนี้
ครับเสียงเสียงที่มันแห้งไม่มีก็เริ่มเริ่มมี
อาทิตย์ที่สองดีขึ้น
ครับ
ณถึงปัจจุบันนี้กี่อาทิตย์ละ
ผมกินต้องต้องประมาณปลายเดือนธันวา
ปลายเดือนธันวาก็ห้าเดือนละ
ห้าเดือนก็น่าจะหกหกเดือนได้ละห้าเดือนได้ห้าเดือนครับ
ประมาณห้าเดือนละ อ่ะ ไม่ไม่แย่ลงใช่ไหม
ไม่แย่ ไม่แย่ดีขึ้น
<laughs> เพราะที่ต้องถามนี้
ซึ่งซึ่งแต่ก่อนที่ผมเคยกินอย่างอื่นเนี่ยบางทีพอเดือนที่สามเดือนที่สองที่สามมัน มันเหมือนว่าเราแพ้แพ้แพ้ยาเหมือนว่ามันมันดื้อยา
มาเหมือนมันดื้อยาเออคือมันไม่ได้ผลละ
ครับ มันไม่รู้สึกอ่าใช่
มันไม่ได้ผลละอ่ะงั้นผมผมอนุญาตเรียนถามอาจารย์พิเชษฐ์นิดหนึ่งฮะ เอ่อสัปดาห์แรกทานเข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ทุกอย่างออกมาหมดเลย พลั่งพลูเลย
ผมว่า มันคงจะมีเชื้อเชื้ออยู่
ไซนัสอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อยู่ในโพรงจมูกนะครับเกิดจากการติดเชื้อแล้วก็มีอาการอักเสบในเยื่อบุ
อ๋อ ครับ
เล็กน้อยพอกินเยอะขึ้นไป มันมีการสร้าง ที เอช สิบเจ็ด ที่จะทำให้เกิดอาการ แพ้ภูมิตัวเองนี่รุนแรงขึ้นในระยะแรก
อืม อือฮึ
นะครับ พร้อมๆกับการจัดการกับเชื้อไปในตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันมีทั้งดีและไม่ดี ดีก็คือจัดการกับเชื้อ ไม่ดีก็คือมันทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมันรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะมีอาการที่ตอบโต้ คือหลั่ง คือขับเอาสารคัดหลั่งออกมามากขึ้น
อ่าฮะ
พอไประยะหนึ่งอาการเหล่านั้นก็จะหายไปนะครับเนื่องจากว่าเราเริ่มขจัดเชื้อแล้วนะครับทีนี้
อืม
เป็นเวลากว่าสามสิบปีแล้วล่ะ นะฮะที่เชื้อเนี่ยอยู่กับอยู่กับเรา
ครับ
โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วผมเชื่อว่าที่โรงพยาบาลอาจจะไม่ได้มีการเช็คอย่างแน่ใจเพราะเราไปบอกเป็นการภูมิแพ้ภูมิแพ้เขาก็ไม่ได้คัดอาจ
อืม อ๋อ อ๋อไม่ได้ตรวจเรื่องหูคอจมูกใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ตรวจเรื่องเชื้อ ครับไม่ได้ไม่ไม่ได้จัดจัดการลักษณะอย่างนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่กับเราอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นไอ้เชื้อมันก็สะสมอยู่ในเนี้ย ตราบใดที่มีเชื้อมันก็มีอาการระคายเคืองเนื้อเยื่อบุนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีสองอาการในเวลาเดียวกันนะครับ
ครับ อืม
เราไปกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ากินไม่ต่อเนื่อง
ครับ
มันก็จะไม่ดีขึ้นทีนี้อย่างกรณีที่เราใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่กินแล้วดีขึ้นในระยะแรก
อืม
ก็อาจจะเป็นว่าเพราะว่าไอ้ไอ้ระคายเคืองของเยื่อบุเนี่ยมันหายไปนะครับแต่
อืม
การจัดการกับเชื้อมันไม่ได้เกิดขึ้น
ครับก็ยังคงอยู่
เชื้อมันก็จะทำให้อ่ามันก็กลับมาทำทีหลังครับ
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
และอย่างกรณีของคุณสเอ่อคุณสัชฌุกรเนี่ยพอสองเม็ด ไม่พอละสามเม็ดสี่เม็ดอย่างนี้
ก็
จะผิดอะไรไหมฮะ
ก็ไม่ผิดนะก็อาการก็เลยก็จะมีก็จะได้มีประสบการณ์มาเล่าให้เราฟัง
ก็เลยดี อ๋อแต่ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีครับไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีคำว่าโอเวอร์โดสอะไรเหมือนยา
คือจริงๆมันก็จะมีการตอบรับลักษณะที่ว่าเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่ามีอาการอักเสบอยู่นะฮะ
อืม ครับ
อาการอักเสบมันจะรุนแรงขึ้น แต่มันก็จะหายไปจากการที่เราจัดการกับเชื้อให้หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับ
อ๋อ ตอนตอนที่มันรุนแรงขึ้นนี่กี่วันฮะ
หมายหมายถึงยังไงฮะตอนที่
ตอนที่มันแบบมีน้ำมูกมีอะไรแบบ
อ๋อตอนที่ทานไปใช่ไหมครับประมาณสัก
ครับ
อาทิตย์หนึ่งได้ฮะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ออก
ก็คือเวลาคุยกับใครนี่เหมือนคนเป็นหวัดลงคอมันมันจะไม่มีเสียงเลยเสียงมันเป็ดอะ
เออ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  อ่าฮะแต่พอหลังจากนั้นก็ดีขึ้นเรื่อย
ฮะ ครับดีเลยก็มีเสียงเริ่มกลับขึ้นมา
ๆอืมแล้วตอนนี้ทานอยู่เท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ก็ยังทานอยู่ที่สองสองแคปซูล
สองแคปซูล
ไม่ไม่ วันหนึ่งก็บางทีบางวันก็หกบางทีเอาไม่แน่บางทีผมก็ บางทีผมก็ทาน ตอนนี้จะทานน้ำมังคุดเข้าไปด้วย
อ๋อ อ่าฮะ
ช่วงแรกๆไม่ได้ทาน
ครับ
แล้วก็จะมีเอ่อพอจะกลางวันสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ดบางทีตอนดึกอีกสองเม็ด
ครับ อืม อ่าดูแลสุขภาพนะ
อ่า
ทำไมต้องทานตอนดึกฮะ
ก็ไม่รู้บางทีตื่นตื่นมารู้สึกบางทีมันมันก็จะช่วยบางทีมันเครียดอะไรพวกนี้มันช่วยได้นะ
อ๋อเหรอฮะเออ
อ่ามันช่วยได้และอย่างหนึ่งก่อนเนี่ยผมมือเท้าชาด้วย
อืม
แล้วรู้สึกช่วงหลังเนี่ยรู้สึกว่าอาการพวกนี้มันจะหายไป
อ๋อ
เวลาขับรถเท้าจะชามือจะชา
ครับ นึกว่ามีอะไรดีทานก่อนนอนด้วย
<laughs> แต่จริงๆแล้วผมกินยาพวกแก้ไข้อะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยอ่า
อ่าช่วงที่เป็นช่วงที่มันเป็นอยู่อะ
ครับครับเอาละ
ต้องอาศัยทาน้ำร้อนทำอะไรเวลาเป็นมากๆครับ
ก็ต้องทานอย่างนี้ต่อเนื่องไป นะครับ